เพราะมันก็มีหลายสาเหตุด้วยกันนะ สาเหตุที่คนหล่อหรือรวยคนที่จนหรือรวยอาจจะอยู่ที่ว่า ขยันไม่ขยันฉลาดหรือไม่ฉลาด หรือ อีกการหนึ่งก็จะบอกว่าเป็นโชคก็ได้บางคนโชคดีบางคนโชคไม่ดี บางทีโชคดีถึงแม้จะโง่ถึงแม้จะไม่ฉลาดถึงแม้จะไม่ขยันแต่ก็รวยได้ อีกสาเหตุอย่างหนึ่งเขาก็ว่ามาจากบุญบุญกรรมของของตนที่ได้ทำมาในอดีต เช่นเคยทำไว้ก็เหมือนกับเอาเงินที่เราทำบุญนี้ไปใส่ในธนาคารบุญ พอเรามาเกิดในภพใหม่เงินในธนาคารบุญก็จะมาสนับสนุนให้เราอยู่ดีกินดี อยู่ที่ว่าเราทำบุญมากทำบุญน้อย อันนี้ก็เป็นเรื่องของ การวิเคราะห์แบบทั่วๆไปนะ แต่ก็ไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ พระพุทธเจ้าบอกเรื่องของกรรมนี่มันเป็นเรื่องอจินไตยที่มันเหนือความสามารถของเราที่จะไปคาดคะเนได้ ว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ใช่หรือไม่อย่างไร ก็พูดด้วยท่านี้ส่วนสวยหล่อก็เกิดจากการทำบุญมากน้อยรักษาศีลมากน้อย คนทำบุญหน้าตาก็จะผ่องใสผิวพรรณผ่องใส คนทำบาปก็หน้าตาคล้ำไม่ไม่สวยไม่งาม ส่วนอาการสามสิบสองครบไม่ครบนี่ก็อยู่ที่ทำบาปหรือไม่ได้ทำบาป ถ้าทำบาปก็มักจะมีอาการ อาการไม่ครบสามสิบสองพิกลพิการ แล้วก็โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน แต่โรคภัยมันก็อาจจะไม่ได้มาจากเรื่องการทำบาปเรื่องของกรรมก็ได้อาจจะเป็นเรื่องของ เขาเรียกอะไรเรื่องของกรรมที่ จากพ่อแม่มากรรมพันธุ์ก็ได้เป็นพ่อแม่มีโรคชนิดนี้ลูกก็มักจะมีตามอย่างนี้มันก็มีหลายสาเหตุด้วยกัน แต่ไม่ต้องไปกังวลเมื่อเกิดมาแล้วมันก็มีสิ่งที่เหมือนกันหรือสิ่งที่เหมือนกันปัญหาที่เหมือนกันก็คือ เกิดแล้วก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายด้วยกันทุกคน ไม่ว่าจะรวยจะจนจะสวยจะหล่อหรือไม่มันก็เจอปัญหาอันเดียวกัน ฉะนั้นพระพุทธศาสนาให้เรา พุ่งมาที่ปัญหาสำคัญดีกว่าก็คือปัญหาของการแก่การเจ็บการตาย ว่าจะยุติมันได้อย่างไร ก็ไปเจอที่ยุติที่การเกิด แล้วก็ก็ไปยุติต้นเหตุของการเกิดก็คือตัณหาความอยากเนี่ย